ไหนก็คือว่าเอาตัวนั้นมาตั้ง
อ๋อเป็นเก้าศูนย์หนึ่งสองสามไปจังซั่นเนาะค่ะ
หลักที่สี่ห้า
ครับ
ห้า แล้วก็ ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า ลักษณะมุมนี้ เลขสี่สี่มุมนี้
ครับ
อ๋อ
สามสี่
ค่ะ
ศูนย์สี่ หนึ่งสี่
ก็คือเอาสี่นี่มาจับใส่ที่คุณแม่สี่เหลี่ยมไว้ให้เนาะค่ะ
จ้า จ้า
ก็เป็นสามสี่ สามศูนย์สี่แล้วก็ หนึ่งสี่เนาะค่ะ
สี่รักหน่อยหน่วยสิบร้อยพันนี่ก็ สามสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่ห้าอยู่นาเป็นลักสิบ ห้าหก ห้าแปดห้าเก้า
อ๋อค่ะ
ได้แค่นี้เลย
ค่ะ ห้าหกห้าแปดห้าเก้าก็มีแค่สามคู่เนาะค่ะ
จ้า อย่างละสามคู่ อันนี้งวดก่อนนี่
ครับอ๋อนี่ของงวดก่อน
เอามันออกหนึ่งหก มันก็ได้เก้าก็หกรักมันนี่ที่เก้าก็หก
ครับ
หมดก่อน
มันไม่แยกมันอยู่ด้วยกัน
ครับ
มันก็หกเก้าศูนย์เก้าศูนย์หกศูนย์
ค่ะ
อันนี้แหละสี่ก็ห้าวันนี้มันแยก ห้าอยู่นี่สี่แยกอยู่นี่
ครับ
อืม
ก็เลยต้องเอามากินกันแบบนี้
ค่ะ งวดก่อนมันมันมานำกันเนาะค่ะแม่
จ้าไม่เยอะ
มันอยู่ในสี่เหลี่ยมวงเดียวกัน
จ้ามันไม่แยก
ค่ะเก้าศูนย์หกศูนย์เก้าเจ็ดจังสี่เนาะค่ะแม่
จ้าเออ
เก้าเจ็ดหกศูนย์หกเจ็ดจังสี่เนาะ
รักมันจริงเลยสามก็ศูนย์มันก็ศูนย์เก้าศูนย์หกศูนย์
ครับ อืม
แต่นี่รักมันได้ศูนย์สามหนึ่งเก้าสี่
ครับ
ค่ะคุณแม่ก็เป็นแนวทางก็ยังเป็นตัวเก่าเนาะค่ะ
จ้า
แต่ว่าอันเมื่อนั้นขอแม่ ขอคุณแม่สามตัวคุณแม่ให้มาสามศูนย์สี่เนาะค่ะสำหรับสามตัว
จ้าสามตัวก็เอานี่เลย <coughs> สามศูนย์สี่หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งสามสี่ไอ้นี่เนี่ย
ค่ะแม่แม่ก็จับเอาในสี่ตัวคือเก่าเนาะค่ะ
ครับ
จ้าก็นี่หกเก้าศูนย์ก็อยู่ในนี่
ครับ อันนี้คือที่ไปที่มาของเลขของคุณแม่เนาะนะครับ คุณแม่ก็คำนวณให้ดูเลยว่า คุณแม่นี่คำนวณประมาณนี้นะครับ ผม การที่คุณแม่จะคัดเลขออกมาคุณแม่ก็ใช้สูตรนี้เนาะนะครับ
ค่ะ
มีติดสี่กับติดห้านะครับ
แต่ว่างวดที่แล้วก็สามตัวเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
อืม
แต่ว่าเขาหัน หันจับมาให้ เอฟ ซี มันก็สิเป็นสองคู่สามคู่เนาะ
ครับ
คุณแม่ก็เลยให้แม่มาได้สองตัวเนาะค่ะ
ครับ ที่นี่เลขเลขที่คุณแม่จับออกมามีตัวไหนบ้างครับ จับออกมาสองตัว
สามสี่ ศูนย์สี่หนึ่งสี่
สามสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่นะคะ
ห้าหกห้าแปดห้าเก้า
ห้าหกห้าแปดห้าเก้าก็คืออันคุณแม่เน้นบนล่างให้พร้อมเนาะอย่างละสามหาง
จ้า
นะคะ
มันก็แยกตามรักมันห้ามแยกมาอยู่นี่สี่แยกอยู่นี่ ว่าจะได้มันไม่แยกมันอยู่ด้วยกันกินด้วยกันตรง
อ๋อครับ ก็คือว่าอย่างอย่างคนที่ที่ดูไม่ออกนี่ก็จะไม่รู้เนาะแม่เนาะว่ามันจับแบบไหนต้องให้คุณแม่นี่จับให้นะครับ ต้องให้คุณแม่นี่เป็นคนจับให้แล้วก็ให้คุณแม่คาดออกมาว่าจะเอาตัวไหนนะครับ เป็นลักเนาะ
ก็เราต้องได้รักมันมาก่อนเอง
ครับ อ๋อคุณแม่มีเลขลักอยู่แล้วสี่กับห้าใช่ไหมแม่
ครับ จ้า จ้า
อืมเอาเลขลักมา แล้วก็เอามาจับใส่กระสูตรที่คุณแม่ทำ
อืม มัน มันก็สิได้ตัวเดียวกันคือเก่าบ่คะแม่
จ้าแต่เดียวกันน่าจะไม่อยู่จุดของมันมันก็จะออกของมัน
อืมครับ
ใช่
ก็นี่ห้าหกแปดเก้ากันห้าหกแปดเก้า
แม่มักตัวหลายๆกว่าหมู่ค่ะ
ชอบอย่างนี้ก็ชอบ หนึ่งสี่สามสี่นี่แหละ
อ๋อแม่ชอบหนึ่งสี่สามสี่นะคะ
อืมแม่ชอบหนึ่งสี่กับสามสี่นะครับ
แต่ว่าสามตัวคุณแม่จับคู่มาให้สามศูนย์สี่นะคะ
อืมสามศูนย์สี่
คัดลอก
อืม
ไม่นอกโลก
ครับ แม่แม่ไม่ได้ฝันเลยนะงวดนี้เนาะ
แต่มันปวดนอนไม่รับปวด นอนไม่รับปวดปวดกระดูก
อ๋อ ครับ คุณแม่ก็ยังเดินทางไปหาหมอเหมือนเดิมเนาะ
คุณแม่
จ้า
เขาก็เป็นสะพานบุญให้เนาะถ้าแม่นเขางวดนี้ก็สิได้
อืม ครับ
จ้า
ซอยค่ายาคุณแม่อีกเนาะค่ะ
อืมครับ
จ้า
เมื่อกี้ก็ เอฟ ซี ก็ เห็นบ่กี่คนเนาะค่ะแม่ลงคลิปไปก็คนเบิ่งหน่อย ก็เลยมีคนโอนมาบ่หลายนะคะ
ครับ
ก็เลยว่างวดนี้ให้เข้าตรงๆเนาะค่ะสิได้มี
ครับ
เอฟ ซี ซอยค่ายานะคะ
ครับ ก็จะเป็นสะพานบุญให้คุณแม่เนาะเผื่อมี เอฟ ซี ใจบุญช่วยขายงขายยาคุณแม่ ของงวดก่อนก็มีนะครับผมแล้วก็แอดมินนี่ก็ได้สมทบไปด้วยนะครับ
เพราะว่าอันคลิปลงไปละคนเบิ่งหน่อยเนาะ
ครับ
ก็เลยคนคนเห็นบ่ค่อยหลายนะคะแม่
ครับ ถ่ายภาพตัวเลขจ้ะโอเคนะครับผมเนาะ
โอ้ได้ค่ะได้ค่ะ แต่ว่าคุณแม่มักหนึ่งสี่กับสามสี่เนาะจ้ะ
ครับคุณแม่ชอบ หนึ่งสี่เอ้ยศูนย์สี่หรือหนึ่งสี่
หนึ่งสี่ก็สาม
หนึ่งสี่
อ๋อ
สี่
กับสามสี่
คุณแม่ชอบหนึ่งสี่ก็สั่ง
อันอันนี้บนบ่ค่ะแม่ เน้นเน้นบน
มันมันเน้นลำบากอยู่ละมัน
อ๋อเน้นบ่ได้เนาะ
มัน
เอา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 กันไว้ทั้งบนทั้งล่างเนาะแม่เนาะ เอากันไว้ทั้งบนทั้งล่างแต่ปกติสูตรคุณแม่ก็แยกบนแยกล่างใช่ไหมแม่
แต่ว่าก็งวดเมื่อกี้มัน
เมื่อกี้มันก็ออกตรงล่างเนาะแม่เนาะที่แม่ให้มาศูนย์หกหกศูนย์ล่าง
ค่ะ
มันก็ออกล่างตรงๆนะส่วนใหญ่ของแม่ที่เข้าเนี่ยจะเข้าตรงลักของมันเลยอย่างแม่ให้มาล่างมันก็จะออกล่างนะครับ
วันนี้กำลังใจว่าหาเป็นบทหนึ่งแต่ว่ามันจะยังไงสักจอด
ค่ะสัญจรค่ะ
ครับ แม่แม่ก็มั่นใจว่ามันจะมีห้าใช่ไหมแม่
สี่ก็ห้าเลยแน่นอนแหละ
สี่ก็ห้าแต่ไม่รู้ว่ามันจะมาบนหรือมาล่างเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับ อืม เอฟ ซี ว่าขอให้เขาจะได้โอนค่ายามาช่วยแม่สาธุเนาะ
สาธุให้ทุกคนข่าวเถอะ
ครับ ครับจะได้ช่วยขยงขยาคุณแม่คุณแม่ก็ เดินทางไกลเนาะก็มีขยงค่ายาค่ารถค่ารักษานะครับคุณแม่ก็ไม่ค่อยสบายนะครับผมก็เป็นมานานแล้วนะครับ
คุณแม่ ผ่าตัดบ่อยเนาะช่วง
อืมคุณแม่ก็ผ่าตัดบ่อยเจ็บกระดูกมันมันปวดตรงกรามอย่างนี้นี่คุณแม่
จะตัดกระดูกกระดูกมันพุไงฉายแสง
อืมครับ อืมก็เห็นใจคุณแม่เนาะนะครับ เป็นแม่แม่เป็นเกี่ยวกับอะไรนะครับแม่
มะเร็งต่อมทอนซิล
อืมเป็นมะเร็งต่อมทอนซิล
ไปฉายแสงเนี่ยมะเร็งมันยุดแล้วแต่ว่าตอนนี้กระดูกมันผุ
ครับ
อ๋อคุณแม่
ผลกระทบของการฉายแสง
อ๋อครับ
สามสิบห้าแสง
ครับ
ค่ะ
ฉายอยู่สามเดือนโคราช
ครับ
ให้คุณแม่แข็งแรงไวๆเนาะค่ะหาย
อืมให้คุณแม่หายไวๆเนาะนะครับ
หายไวๆนะคะ
สิบสองปีนี่แล้ว
เป็นสิบสองปีแล้ว
อ๋อเป็นมา
จ้าโซจนสิบสองปี
โอ้เป็นเป็นมาสิบสองปีแล้วเนาะค่ะ
อืม
คุณแม่ก็สู้ๆเนาะค่ะเนาะ
ครับคุณแม่ก็สู้กับโรคร้ายมาสิบสองปีแล้วนะครับ
ก็ให้เขาตรงๆเนาะค่ะเนาะสิได้
ครับ
ช่วยเป็นสะพานบุญค่ายาให้คุณแม่นะคะ
ครับ ก็ให้คุณแม่เขาตรงๆจะได้ อืมเป็นสะพานบุญให้คุณแม่ช่วยค่ารักษาค่าพยาบาลค่าน้ำมูกน้ำมันของคุณแม่เนาะนะครับคุณแม่ก็เดินทาง เดินทางไกลพอสมควรนะครับผมไปรักษาที่บุรีรัมย์นะครับผมเพราะว่าที่อำเภอเนี่ยไม่มีเนาะต้องเดินทางไปถึงที่บุรีรัมย์
ประมาณ จักกิโลค่ะพี่นิว
ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ โลนะครับ
หกสิบโล
โอ้หกสิบโล
หกสิบโลอืมหกสิบโลนะครับ
ค่ะ
แนวทางของคุณแม่ทองพูนนะครับผมเนาะโค้งสุดท้ายนะครับ แนวทางประจำงวดวันที่หนึ่ง มิถุนายนนะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมเนาะ หนึ่งสี่และสามสี่นะครับผมเป็นตัวนี้นะครับผม ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ